ไปนั้นพาที่พาไปท่านพาไป ผมไปเห็นสถานที่เนี่ยครูบาอาจารย์ผมทึ่งเลย ไปเห็นเนี่ยในวัดป่าเนี่ย โอ้ยความระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอาด บ้าว่ะไม่ บ่แม่นแล้วเพราะ ว่าสิซื้อได้ทีเดียว จิตเปลี่ยนเลยครับ ปึ๊บเลยจิตเปลี่ยนอ้าวเพราะท่านอยากซื้อกับใจเย็นๆมา ทีนี้ผมก็ถามอาจารย์อาจารย์พาไปธุดงค์หน่อยเพิ่นก็เลยพาไปเนี่ยเหมือนอาจารย์วิทย์เนี่ยท่านพาลูกศิษย์ลูกหามาเนี่ยผมอนุโมทนาบุญครับผมอยู่ได้ไปธุดงค์กับไปเข้าปริวาสเนี่ยครูบาอาจารย์ ครับ ทีนี้ท่านพาธุดงค์ไปผมก็ไปกับท่าน ไปได้ว่าได้จิตได้ใจแล้วท่านก็เลยพาไปบวช ได้ยัตติอยู่โคราชหลวงพ่อสมาน บวชวัดบ้านได้3 พรรษา ครับพ.ศ. 43ทีนี้ไปบวชวัดป่าพ.ศ. 2546ได้จำพรรษาแล้วครับ ผมบวชมา21 ปี 22 ปีนี้แต่ได้18 พรรษาเพราะว่านับเอาแต่วัดป่าเนาะ ครับปกติได้21 พรรษาใช่ไหมอาจารย์ นี่ครับครูบาอาจารย์ผมอยู่ได้เพราะงานปริวาสนี่ งานปริวาสกรรมนี่แหละครูบาอาจารย์ ผมก็ไปได้ยินข่าวว่าเพื่อนมีปริวาสที่ไหนผมก็ไปแต่ก่อนนะวัดป่าสุภมิตรนะ700-800ครับผมไปเข้าปริวาสกับหมู่คณะผมก็ไป แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆหมู่ชวนก็ไป นะ ไปเรื่อยๆครูบาอาจารย์ก็โมทนาสาธุที่มาในงานปริวาสกรรม ที่อยู่ได้แล้วก็จะได้รู้วินัยนะครับรู้พระวินัย พระอาจารย์ท่านก็เก่งอยู่แล้วท่านก็จะได้สอน แต่ท่านนั้นลูกใดยังได้บริขารสวยๆงามๆอธิษฐานเอาเด้อ ไม่ใช่ว่าเราเกิดกิเลสอยากจะได้หรอกคนเรามันก็ต้องอยากมันถึงได้เนาะใช่ไหม อยากก่อนนะมันถึงจะได้ใช่ไหม ถ้าครูบาอาจารย์ภาวนาเอาท่านจะมีรางวัลให้ นะลูกใดก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่วาสนา ผมก็เคยจับแต่ไม่เคยได้ ครับนี่ก็ส่วนหนึ่งที่ครูบาอาจารย์นะมาร่วมประพฤติปฏิบัติอันนี้พูดเป็นสาระให้ฟังนิดๆหน่อยๆเป็นประสบการณ์นะครับแต่มีเยอะประสบการณ์ตั้งแต่บวชมาเนาะ ทีนี้จะ พูดเข้ามาถึงเรื่องการทำบุญครูบาอาจารย์ ครับตอนนี้หลวงพ่อหลวงตาลื่นนะครับท่านทำบุญนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่ให้เวลาผมไม่มาก 3:30 น.นะผมก็จะลงนะครับ ครับ 3:30 น.นะครับ ตอนนี้หลวงตาลื่นท่านได้มาทำบุญแล้วก็แม่สายนะ แม่สายแล้วก็ท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคนนะที่ได้ทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้ ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ทีนี้การทำบุญเนี่ยครูบาอาจารย์ บางสถานที่ท่านสงสัยนะท่านสงสัยว่าทำไปแล้วได้หรือไม่ได้ นี่ในส่วนหนึ่ง ทีนี้มันมีท่านหนึ่งเนี่ย ทำบุญไปแล้ว มีความสงสัยในบุญในกุศลตัวเองจริงๆไม่มีใครจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ ไม่มีใครจะแก้ไขให้ ท่านพราหมณ์คนนี้ สูตรของพราหมณ์ชานุโสนีสูตร ครูบาอาจารย์ก็คงจะเคยผ่านเคยได้ฟังมาแล้วล่ะเรื่องนี้เนาะแต่มันเป็นประวัติเกี่ยวกับงานทำบุญนะครับ